สวัสดีครับวันนี้นะครับอัดมีรถตัก KOMATSU นะครับเป็นรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเขามีเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายนะฮะระบบเกียร์ดูแลง่ายนะครับการใช้งานเนี่ยง่ายนะฮะและก็ที่สำคัญมันใช้ง่ายนะครับพวกอารมณ์อะไรเนี่ยหาค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูสเปครอบคันนั้นก่อนนะครับว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับเริ่มจากขนาดบุ้งกีนะครับบุ้งกีตัวนี้นะครับก็จะเป็นบุ้งกีที่มีขนาด หนึ่งจุดสอง คิวนะครับอ่าเป็นบุ้งกี standard นะครับของรถตักไซส์ห้าหนึ่งศูนย์นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งศูนย์ ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับอ่าเจ้าตัว ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นก่อน ดับเบิลยู เอ หนึ่งศูนย์ นะครับผมนี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบไซส์เทียบรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นไซส์ที่เป็นขนาดเดียวกันนะครับกับตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งศูนย์ นะครับบุ้งกีก็เนื้อเต็มนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกีนะฮะเนื้ออกเนื้อแขนนะครับเดิมหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวหรือว่ารอยดามตรงไหนเลยนะครับ นี่นะฮะตรงเตงนะครับกระดูกหมาเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับสวยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ขนาดยางของเขานะครับก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์นี้เลยนะครับเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับอ่าเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ขนาด หนึ่งจุดสอง คิวนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับเขาก็ใช้ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับอ่าเนี่ยนะครับดูแลง่ายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นฝั่งท่อไอดีนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูสภาพเอ่อของฝั่งท่อไอดีกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินอ้อมไปดูในส่วนของฝั่งหัวฉีดกันต่อนะครับ นะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็สวยแห้งดีปกตินะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องยนต์สี่สูบนะครับอ่ารหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นของ KOMATSU ซี ดี หนึ่งศูนย์ห้าสองนะครับเป็นเครื่องยนต์ ซี ดี หนึ่งศูนย์ห้าสองนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดสภาพฝั่งหัวฉีดให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ก็สภาพแห้งดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์ไดเรกธรรมดานะครับตะกี้ที่ผมลองกดสายคันเร่งให้ดูนะครับเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์เครื่องยนต์ไดเรกธรรมดาแบบนี้นะครับก็จะมีความดูแลง่ายนะครับเวลาซ่อมแซมเนี่ยก็จะทำได้ง่ายด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวห้าหนึ่งศูนย์คันนี้ครับ เนี่ยนะครับถัดขึ้นมาในโซนของที่นั่งคนขับกันต่อนะครับตัวนี้นะครับก็เหมือนว่าเขาจะใช้งานดันหิมะมานะครับเขาเป็นสเปคหัวเก๋งใหญ่นะครับเนี่ยนะฮะมีที่นั่งคนขับที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีคนนั่งริมทางที่หนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะผมขอเข้าไปก่อนนะครับ อึ๊บอ่าเนี่ยนะครับ ก็เป็นสเปคเอ่อหัวเก๋งใหญ่นะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ อึ๊บอ่าเนี่ยนะฮะ control ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นระบบ control คู่นะครับแต่ว่าเขาจะมีลาย control สำหรับเอ่อผ่านดันหิมะมานะครับผ่านหิมะมันจะพลิกซ้ายพลิกขวาแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะเขาก็จะมี control สำหรับงานดันหิมะมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดงานมุกกีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่นะครับ นะการตอบสนองก็ทำได้ไวตามไม้ตามมือดีนะครับอ่าแรงปั๊มยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวลองใส่เกียร์วิ่งให้ดูด้วยนะครับ นี่นะเกียร์ถอยหลังวิ่งดีนะครับเบรกดีปกตินะครับ นี่นะเดินหน้าได้คล่องแคล่วปกติดีหมดเลยนะครับ จังหวะการลงการเลี้ยวก็ทำได้คล่องแคล่วดีปกติมากๆนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับเบื้องต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับควันดำแทบไม่ออกเลยนะครับเนี่ยนะ อ่าเสียงเครื่องทำงานได้แน่นดีปกติมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไอตัวท่อไอเสียตัวนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำท่อให้ใหม่ด้วยนะครับไม่ใช่ไปสภาพนี้นะฮะเดี๋ยวแต่งให้นิดนึงนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับเนี่ยนะโอเคครับคันนี้ก็ระบบการทำงานก็ปกติดีหมดเลยนะครับเครื่องยนต์ทำงานดีปั๊มทำงานดีนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวห้าหนึ่งศูนย์คันนี้ครับแล้วก็เป็นสภาพภายในหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวพอลูกค้าโทรเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปนะครับกับวิดีโอละเอียดๆนะครับของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ดูกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการพิจารณานะครับประกอบการตัดสินใจนะครับและก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถ มาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านเนี่ยส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกอื่นๆนะครับมีหลายตัวนะครับส่งให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีกด้วยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้นะครับก็มาพร้อมใช้นะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้ครับลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ